จอมปลวกนี่เราเอาไป
ทำอะไรครับ
พังจอมปลวก
พังทำไมอะ
ขึ้นเสา พังออกซื่อๆนี่แหละ ดินมันสิสุด
โอ้โหแม่นพวก
ปวกกัด โอ้ยปล่อยไก่ออกมากินไหม เอาเสาออก อย่าให้มันกอด ขุดอันนี้ออกแต่ฝุ่นยังเสียกินเห็ด มีแต่เขาหาขุดปวก นางฟ้านางพญา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือ นางพญาปลวกนะครับพี่น้องครับใครบ่เคยเห็นเด้อพญาปลวก ตัวเป็นๆครับพี่น้องครับ มันก็เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับมันบ่ตัวหน่อยเด้อพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆแนวนี้เลยนะครับพี่น้องครับ เหมือนตัวดักแด้นะครับพี่น้อง โอ้นี่ครับนี่ครับนางพญาปลวกนะครับ บางท่านบางคนก็เอาไปเป็นยานะครับพี่น้องครับ หาไปเป็นยานะครับหายากเลยครับเนาะ ถ้าบ่ ขุดเนาะครับเนาะขุด จอมปลวกให้เจอก็ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ นี่คือนางพญาปลวกนะครับผม นี่มันก็ กัดกินอยู่บริเวณของโรงจอดรถนะครับพี่น้องครับก็เลยต้อง เอาเพิ่นออกนะครับพี่น้องครับก็จะบ่ได้ฆ่าเพิ่นเด้อครับเด้อจะเอาไปปล่อยอยู่ครับพี่น้องครับ ให้เพิ่นไปอยู่ในจุดใหม่นะครับพี่น้องครับ ว้าวนี่ครับใครบ่เคยเห็นเด้อพญาปลวก สวยๆครับพี่น้องครับ
ยังเป็นหน้า
ยังเป็นลูกนางอยู่ครับพี่น้องครับถ้ามันใหญ่มันสิเป็นจังไดครับแม่
เป็นแม่ใหญ่
มันสิเป็นแม่ใหญ่บ่โอ้พี่น้องครับนี่มัน เป็นตัวน้อยเด้อพี่น้อง
เป็นดวง
มันเป็นดวงอยู่นะครับถ้าเขาใหญ่เกิดขึ้นมาก็จะ
เป็นนางพญา
เป็นนางพญาตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับนี่ครับโอ้ สุดยอดสุดยอดชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้เบนด้วยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ต่างๆของวิถีชีวิตบ้านๆเฮาพี่น้องครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ